วัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในวิทยาศาสตร์อีกคาบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหยุดเนาะพรุ่งนี้เราหยุดใช่ไหมครับ2วันเนาะเสาร์อาทิตย์ และก็มีนัดหมายการส่งงานถูกต้องไหมครับ ส่งงานอะไรเอ่ยส่งใบประเมินนะครับ
คุณค รูเสาร์อาทิตย์อย่าเรียกว่าหยุดเลย ต้องถ่ายคลิปงานส่งครูด้วยหนูยังไม่ได้ถ่ายคลิปงานส่งครูเลย
อ๋อ โอเคครับ เคลียร์เสาร์อาทิตย์เนาะเราก็เอาใบงานมาส่งด้วย
ครับวันนี้ผมจะไปถ่ายคลิปเก็บรองเท้าครับวิชา
หนูถ่ายสุขศึกษาแล้วค่ะหนูถ่ายสุขศึกษา
ครับผมจะไปถ่ายอันสุดท้ายครับก็คือเก็บรองเท้าครับ
โอเค พูดเสร็จทุกคนแล้วทีนี้ครูพูดบ้าง
เหลืออีกแค่หนึ่งวิชาค่ะ
แล้วก็
คือวิชาค่ะคร
การงานเหมือนกันถึงการงาน
ู
โหแย่งกันพูดแล้ว
เหมือนกัน
โอเค
แล้วก็ภาษาไทย
พูดครบทุกคนยัง
อะไรนะคะ
ถ้าครบแล้วฟังนะครับ เดี๋ยวคาบนี้จะมาอธิบาย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ เนื้อหาใกล้จะหมดเล่มแล้วเนาะ เราได้ ประดิษฐ์วัสดุต่างๆ แล้วเดี๋ยวคาบนี้จะมาพูดถึงเรื่องสัตว์นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีใน หนังสือเราหรอกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เขาบอกว่าสัตว์ในท้องถิ่นเรานะครับ มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากมายนะครับ ซึ่งอาจแบ่งตาม ประโยชน์นะครับในงานต่างๆได้ อย่างเช่นนะครับ ใช้เป็นอาหารก็ได้นะครับ สัตว์ที่เรารับประทาน หมูไก่อย่างนี้ครับ เราก็สามารถนำมารับประทานได้ หรือใช้เป็นแรงงานช้างเป็นต้นนะครับ เอาไว้ลากซุง นะครับ ช้าง หรือว่าใช้เป็น วัสดุในการทำเครื่องนุ่งห่มนะครับ เราเอา สัตว์ประเภทไหนที่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับทำเป็นเสื้อผ้าได้ มีไหม มีไหมครับ ไม่มีสัญญาณจากเลขหมายที่ท่านเรียก อย่างเช่นรู้จักแกะไหมครับ ขนแกะรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
ขนแกะเอามาทำเสื้อผ้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาไปทำเป็นมุ่นหมอนค่ะ
นะครับ ใช่ครับ หรือจะเป็นประเภทสัตว์งูจงอาง รู้จักงูจงอางไหมครับ เขาบอกว่าใช้ทำยารักษาโรคได้ นะครับ อย่างเช่นม้านะครับ ใช้เป็นพาหะเดินทางนะครับ และก็ปลาใช้เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน นะครับ บ้านใครเลี้ยงปลาบ้าง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของสัตว์ในท้องถิ่นเรา
เลี้ยงปลาค่ะ แล้วหนูก็
สัตว์สามารถนำ
เลี้ยง
มาเป็นอาหารได้
ปลา ปลาสีแดงค่ะ
นะครับเนาะ นำมารับประทานได้ เขาบอกว่า
แต่บ่อปลาตายหมดแล้วค่ะ
วิธีต่อไปวิธีการดูแลบ้างนะครับ วิธีการดูแลสัตว์เลี้ยง สัตว์แต่ละชนิดก็มีลักษณะการดำรงชีวิตแตกต่างกันนะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดนะครับ เราต้องศึกษาก่อนว่าสัตว์ชนิดนั้นมีลักษณะการดำรงชีวิตยังไง บางคนอาจจะเลี้ยงสัตว์โดยที่เราไม่ได้ศึกษานะครับ เป็น สัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ที่อยู่บนบกเนาะ เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี และต้องดูว่าสัตว์ชนิดนั้นรับประทานอะไรเป็นอาหารนะครับ และที่อยู่อาศัยของเขานะครับ อยู่ที่ไหน เนาะ เราจะจัดสภาพแวดล้อมยังไง เพื่อสัตว์ที่เราเลี้ยงจะได้มีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับ และแข็งแรง
ของหนูเลี้ยงปลาค่ะมันต้องอยู่ในน้ำค่ะ
และมีชีวิตอยู่ได้เนาะ บางคนเขาบอกว่าแบบเราไม่ได้ศึกษาเราอยากเลี้ยงอย่างเดียว พอมาเลี้ยงแป๊บเดียวก็ตาย เนาะ เวลาจะกินอาหารอย่างเงี้ย เราให้อาหารผิดประเภท เขาก็ไม่ทานนะครับ การเจริญเติบโตของเขาก็ไม่เกิดขึ้น เนาะ และก็เราต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ เนาะ ต่อไป นะครับ เขาบอกว่าการที่เราจะอนุรักษ์นะครับ สัตว์ในท้องถิ่นเราเนี่ย นะครับ บางคน อนุรักษ์ไม่เป็นคือจับมาทรมานสัตว์ หรือจับมาแล้วแบบ เราตั้งใจจะมาเลี้ยงนะครับ แต่เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างนี้ครับ เอามาเลี้ยงแล้วก็ตายเนาะ ถ้าเราจะอนุรักษ์ก็คือไม่จับปลาในฤดูที่วางไข่ ฤดูที่เขาจะวางไข่เนี่ย เราต้องไม่จับเขา ปล่อยให้เขาแบบผสมพันธุ์และให้เขาแบบ มีลูกออกมานะครับ และก็ไม่จับปลาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง เช่น ใช้ระเบิดนะครับ หรือว่าใช้ไฟฟ้าช็อต ใช้ยาเบื่อนะครับ และก็ไม่ทำอันตรายสัตว์ที่เหลือน้อยหรือเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว และก็ไม่ล่าสัตว์ในฤดูที่สัตว์ผสมพันธุ์นะครับ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ และก็ควรขยายพันธุ์สัตว์ในท้องถิ่นที่เหลือน้อยนะครับ อันนี้คือการอนุรักษ์ ไว้นะครับ และสัตว์ก็บอกว่าแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเอง หาอาหารกินเองตามธรรมชาติเลยนะครับ นำมาเลี้ยงที่บ้านไม่ได้ เช่นเสือหมีกวางเป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้ เราจะ เจอสัตว์ประเภทนี้ก็ต่อเมื่อใน เราไปเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมครับ เราก็จะเจอ สัตว์ที่เราไม่เคยเห็นเนาะ ซึ่งเขาก็ มีที่เลี้ยงไว้ให้ดู แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูอย่างเข้มข้นเลยเนาะ พวกจระเข้พวกนี้ครับ ไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้เนาะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงที่บ้านได้ ก็ทั่วไปก็เป็นอะไรครับ สุนัข สุนัขมันก็มีหลายพันธุ์มากเนาะ และเป็นแมวนะครับ เป็นไก่ เป็นเป็ดก็ได้ หรือจะเป็นปลา นะครับ และก็วิธีการดูแล รักษาสัตว์นะครับ เราให้ที่อยู่อาศัยอย่างเหมาะสมกับสัตว์ประเภทนั้น ให้อาหาร นะครับ อย่างเพียงพอถูกต้องและเหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนาะ ให้การดูแลเมื่อสัตว์เจ็บป่วย เราต้องดูแลรักษาเขานะครับ ถ้าเรามาเลี้ยงเขา เราต้องรู้นะครับ ความผิดปกติของเขาเราต้องสังเกตนะครับ และก็ให้ความรักความเมตตา ไม่ทำร้ายหรือว่ารังแกสัตว์ บางคนเอามาแล้วรังแกนะครับ รังแกเพื่อความสนุกสนาน นะครับ แต่เราต้องควรเลี้ยงด้วยความรัก ถ้าเขาเจ็บป่วยเราต้องรักษาเขานะครับ เขาก็มีชีวิตเหมือนเราเนาะ
ครับ
ครับผม
หนูเลี้ยงปลาแต่หนูเลี้ยงปลามัน วันหนึ่งตาย
ผมเลี้ยงปลาทองสองตัว
ตายค่ะ
ตายหมดเลย
คุณครูครับผมเลี้ยงปลาทองสองตัวครับ
ทำไมครับเลี้ยงปลาส่วนหนึ่งที่ตายเพราะว่าเราเคยเปลี่ยนน้ำไหมครับ
พอรู้แล้ว
เราต้องเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งเนาะ เปลี่ยนน้ำ บางคนไม่เปลี่ยนน้ำเลย หรือเวลาให้อาหารนะครับ ถ้าเราให้เยอะเกินไป มันจะเป็นไงครับ ทานไม่หมด มันก็จะตกตะกอนลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น
ก็จะท้องแตกเลยค่ะ
ถ้าเราจะเลี้ยงให้นานๆ เราต้องแบบขยันเปลี่ยนน้ำนะครับ ต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงให้ดี
คุณครูคะ
ครับ
ปลาหนูตายหมดเพราะแมวเอาไปกินหมดเลย
แมวไปกินหมดเลย
ที่ แมวทำไมอ่ะ ที่บ้านหนูหมาเยอะแล้วหมามันมากินหมา
แมว
บ้านอื่นแล้วปลาหายไปตัวหนึ่ง
อืม ต่อไปมาดูการปรับตัวของสัตว์บ้างนะครับ การปรับตัวของสัตว์ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างรูปร่างของเขานะครับ สรีระนั่นแหละ และพฤติกรรมในร่างกาย หรืออย่างใดอย่างหนึ่งของสัตว์ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ต่อไป สัตว์ก็จะมีลักษณะรูปร่างพฤติกรรมนะครับ กลมกลืนกับธรรมชาติ แหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นการปรับตัวเพื่อให้มีชีวิตรอดในธรรมชาติ อย่างเช่นเขาเคยอยู่ในที่ของเขาแล้วเราจับเขามาเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ เขาต้องปรับตัวนะ ถ้าปรับตัวไม่ได้เป็นไงครับ ก็ตาย เนาะ เหมือนปลาที่เราไปซื้อมาเลี้ยงเนี่ย หรือเขาเลี้ยงไว้เนี่ย เรานำมาเลี้ยงเราไม่รู้วิธีการเลี้ยง นะครับ อาจจะเลี้ยงได้สัก ไม่ถึงอาทิตย์ เราให้อาหารไปเขาก็ไม่ทานนะครับ เพราะว่าเขาปรับตัวไม่ได้ เขาต้องปรับตัวให้ได้เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดนะครับ ผลจากอันตรายนะครับ เขาบอกว่าการปรับตัวมี2ประเภท อันที่1เลยปรับตัวชั่วคราว เป็นการปรับตัวในเวลาสั้นๆนะครับ สามารถเปลี่ยนกลับ ไปมาได้ สังเกตได้ง่าย เช่นจิ้งจกนะครับ ปรับสีผิวของเขาตามสีของผนังที่อยู่อาศัยเพื่อความอยู่รอด รู้จักพวกจิ้งจกพวกอะไรครับ กิ้งก่าไหม เวลาเขาเกาะกิ่งไม้เนี่ย สีของเขาก็จะเปลี่ยนไป รู้จักไหมครับ กิ้งก่า มีใครรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
แต่จิ้งจกค่ะ
เรียนก็มีค่ะ
สีเขาก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ
กระปอม
กลัวคนอื่นทำร้าย เผื่อเราไปเนี่ย เราทำร้ายเขาเนี่ย เขาก็เปลี่ยนสีตาม พวกกิ่งไม้หรือ สีเหมือนต้นไม้ครับ เวลาเรามองไปเราก็ไม่เห็น เขาก็รอดเนาะ เป็นต้น และก็
คุณครูคะหนูเคยเห็นตุ๊กแกสามขาด้วยค่ะเคยเห็นตุ๊กแก
ตุ๊กแกสามขาเป็นยังไงครับ ขาหาย ตุ๊กแกพิการใช่ไหม
หายไปข้างนึงค่ะแต่เป็นตัวเล็กด้วย
อ๋อ ต่อไปการปรับตัวถาวรนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในสามารถถ่ายทอดลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ ใช้เวลานานนะครับ แต่ไม่สามารถสังเกตได้ง่ายนะครับ เช่น ตั๊กแตนกิ่งไม้อย่างนี้ครับ มีลักษณะคล้ายกิ่งไม้ สุนัขที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนก็จะมีขนสั้นนะครับ เพื่อระบายความร้อนของร่างกายของเขานั่นเอง การปรับตัวของสัตว์แต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้า กิ้งก่าเนี่ยถ้าเขาจะรอดจากเนื้อมือของมนุษย์เนี่ยหรือบางคนจะไปตามล่าเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนสีผิวนะครับ ให้เข้ากับกิ่งไม้เพื่อความอยู่รอด พอเรามองไปเป็นไง เหมือนกิ่งไม้ปุ๊บเราก็ไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ ต่อไปมาดูพฤติกรรมของสัตว์ที่แสดงออกในการตอบสนองบ้างนะครับ ก็จะมีอันที่หนึ่งเลยการตอบสนองเมื่อได้รับแสงเป็นสิ่งเร้าก็อย่างเช่น ตอนเช้าเราได้ยินเสียงไก่ขันไหมครับ ได้ยินไหมประมาณ ตีห้าหรือ6 โมงเนี่ยไก่ก็จะขันนะครับในเวลาตอนเช้า หรือจะเป็นนกบินนะครับกลับรังในเวลาตอนเย็น สังเกตไหมเวลาดวงอาทิตย์จะตกนะครับ ช่วงเย็นๆหน่อยนกมันจะบินเข้ารัง หรือจะเป็นการเคลื่อนที่ของไส้เดือนนะครับ เคลื่อนที่หนีแสงเวลามันร้อนเนาะ มันก็จะเคลื่อนที่ลงไปใน หลบแสง หรือแมลงต่างๆนะครับ บินเข้าหาแสงสว่าง ถ้าฝนจะตกเนี่ยเราสังเกตไหมครับ แมลงเป็นไง เริ่มบินไหม บินเข้าหาแสงไหมครับ
เริ่มบินเลยค่ะไม่เห็นมาแรง
อันนี้ก็คือเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ
ตัวเลย
ส่วนการตอบสนองเมื่อได้รับอุณหภูมิเป็นสิ่งเร้านะครับ ก็คือเมื่อมันร้อนนะครับ อุณหภูมิร้อนมาก หรือว่าสูงขึ้นเนี่ย ก็อย่างเช่นสุนัขเนี่ย ก็จะมีการระบายความร้อนโดยการหอบหรือ ให้น้ำนะครับระเหยออกจากลิ้น เวลาสุนัขมันเหนื่อยเป็นไงครับ เวลามันร้อนมากแบบเราพาวิ่งเล่นหรือแบบอากาศร้อนเนี่ยเป็นไง จะแลบลิ้นไหม แน่เห็นไหมเพื่อนแลบลิ้นให้ดู
แลบครับ
เป็นไงครับ อันนี้คือเป็นการระบาย ความร้อนนะครับ
เห็นทุกวันเลยครับหมาแลบลิ้น
ให้น้ำเข้ามาเนาะ ถ้าคนเราเหนื่อยทำไง หิวน้ำไหมครับ ถ้าวิ่งมาเหนื่อยๆร้อนใช่
กินน้ำครับ
สุนัขก็เหมือนกันเนี่ย เขากินน้ำเสร็จเขาดื่มน้ำแล้วเขาก็ทำการหอบนะครับ
หิว
ให้น้ำระเหยเข้าจากลิ้น เหมือนอ้าปาก เห็นไหมครับ แลบลิ้นเนาะ และก็แมวนะครับ ระบายความร้อนโดยการ แมวทำไงครับ เวลาร้อน มีใครเลี้ยงแมวไหม เวลาแมวมันร้อนที่บ้านทำไง จับอาบน้ำเลยปะ
ผมเคยเลี้ยงแมวบ้านยายผมเลี้ยง
หนู แมวค่ะ
บางคนบอกว่าร้อนหนูจับอาบน้ำเลยไม่ใช่นะครับ
แมวค่ะ
เขาก็จะใช้อะไรครับใช้ลิ้นของเขาเนี่ยเลียบริเวณไหน
แมวกลัวน้
อุ้งเท้านะครับ เลียเท้าแหละเวลาเขาร้อนเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงออกแตกต่างกัน
ำแมวที่บ้านยายหนูไม่มีโอกาสได้อาบน้ำเลยมันไปเที่ยวทั้งวันเลย
<laughs> นะครับ ต่อไปมาดูกระบือบ้าง กระบือหรือว่าอะไรครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร กระบือ
ว้าย
เรียกว่าควายนะครับ เพื่อนบอก ก็ระบายความร้อนโดยการลงแช่น้ำนะครับ อย่างเช่นทุ่งนาเนาะ เราเอาเชือกผูกเขาไว้เนี่ย
ลง น้ำโคลนครับ
พอเขาร้อนปุ๊บเป็นไงเขาก็
ชอบไปแช่น้ำโคลน
ลงในบ่อลงในบึงเลยไปแช่น้ำเพื่อระบายความร้อนเขาก็นอนแช่เลย หรือจะเป็นกบนะครับ หนีร้อนด้วยการจำศีลนะครับ รู้จักกบไหมมันจำศีลยังไง
จะนอนตลอดฤดูกาล
ใช่ครับ เขาก็จะอยู่ในนั่นแหละ เขาร้อนปุ๊บเขาหนีร้อนเขาจำศีลเลยเนาะ กบจำศีลนะครับ เป็นต้นเนาะ ถ้าคนร้อนทำไงคนร้อน
กินน้ำค่ะ
คนร้อนกินน้ำอาบน้ำด้วยไหม
กินน้ำอาบน้ำว่าใครร้อนเหมือน
อาบน้ำไหม เห็นไหมครับอาบน้ำก็จะแตกต่างกัน
อาบ อยู่คนเดียว
ต่อไปเมื่ออุณหภูมิเย็นบ้างนะครับ หรือว่าอุณหภูมิมันต่ำลงนะครับ เมื่อกี้มันร้อน แมวก็เป็นไงครับ เลียเท้าตัวเอง แต่ถ้าเป็นสุนัขก็แลบลิ้นเนาะ ทีนี้มันเย็น อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ อุณหภูมิต่ำลง หรือว่าหน้าหนาวนั่นแหละ เขาบอกว่านกนะครับ ก็จะบินอพยพย้ายถิ่นจากที่หนึ่งนะครับ ไปอีกที่หนึ่ง อย่างเช่นนกอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ ก็จะบินเข้ามาอีก มาในประเทศเราเพื่อหาอากาศที่อบอุ่นนะครับ หรือจะเป็นกิ้งก่านะครับ นอนผึ่งแดดให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ อุณหภูมิมันเย็น กิ้งก่า หรือจะเป็นหมีจำศีลในถ้ำนะครับ เพื่อหนีอากาศเย็น เมื่อกี้กบจำศีล ทีนี้เป็นหมีบ้าง ต่อไปการตอบสนองเมื่อได้รับน้ำนะครับ เป็นสิ่งเร้าก็อย่างเช่นไส้เดือนนะครับ เคลื่อนที่เข้าหาความชื้น สังเกตไหมไส้เดือนมันจะอยู่ในที่อะไรครับ ชื้นหรือว่าที่แบบแห้งแล้ง รู้จักไส้เดือนไหมลูก
ชื้นค่ะ น้อยๆแต่มันชื้น
ใช่ เห็นไหมครับ ไส้เดือนเขาก็จะแบบเคลื่อนที่หาที่แบบชื้นๆเนาะ
อยู่ในดินชื้นๆครับ
เพื่อนหนูไปที่ชื้นๆแล้วเห็นเป็นสิบสิบตัวเลย
ใช่ครับ จะเยอะมากเนาะ เขาไม่ได้อยู่แบบ เราไม่ต้องไปขุดแบบใช้จอบนะครับ เราใช้ไม้เขี่ยเนี่ยเราก็เจอเลยนะ ไอ้
ไม่ได้ครับตอนนั้นไปเข้าค่ายครับซึ่งผมเห็นไส้เดือนนะครับผมไม่กล้าจับนะครับ
ไส้เดือนนะครับ เนาะ ใช่ครับ มันเยอะมากเนาะ เวลาเราจะเขาเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้ครับ
มัน เกลียด
ไส้เดือนใช้อะไรได้บ้าง
ชื้นมากๆนะ
ตอนไปทัศนศึกษาหนูไม่กล้าจับ
20 ตัวเลย
ไส้เดือนแต่เพื่อนก็ชอบเอามาแย่ๆหนูอ่ะ
อ๋อมาแย่กลัวไส้เดือนไส้เดือนเขาเอาไปทำอะไรลูก
เราก็ไม่ใช่
ตอนนั้นผม
เราก็กลัว
ไส้เดือน
ลองจับนิดนึงอะครับ
เราก็กลัว
เราก็กลัว
ผมโยนทิ้งเลยครับมันกลัว
เราก็กลัวแต่เรากล้าจับนิดนึง
อ๋อ
แต่เราก็กลัวแหละ
มา
ผมกล้า
ปลา
ต่อไป
สัมผัสนิดหน่อยอะครับ
ไม่กล้าจับ
โอเคต่อไปนะครับ
ก็สัมผัสนิดหน่อยครับผมยังไม่กล้าจับ
ต่อไปการตอบสนองเมื่อได้รับการสัมผัสเป็นสิ่งเร้านะครับก็อย่างเช่น กิ้งกือนะครับเขาก็จะหดตัวเมื่อถูกสัมผัสรู้จักกิ้งกือไหมครับทีนี้ เหมือนเราใช้มือไปสัมผัสหรือไม้ไปแย่เนี่ยจากตัวที่แบบตรงๆอยู่ เราไปสัมผัสปุ๊บมันก็จะม้วน ม้วนเป็นวงกลมเลยนะครับ
เพื่อนหนูกลัว
หรือเป็นเต่าก็ได้
กิ้งกือหรือเปล่าครับไอ้ที่
เพื่อน
เนาะ
มองเป็นวงกลมกิ้งกือหรือเปล่าครับ
แล้วเพื่อนเหมือน
ใช่ เวลาเราสัมผัสนะครับ
จับคือเรา
หรือเป็นเต่าหดตัวนะครับเข้าในกระดองนะครับเมื่อถูกสัมผัส
ชอบม้วนตัวแล้วจะ
เนี่ยเต่าเนาะเวลาเราไปสัมผัสเนี่ยเขาจะหุบเข้าหมดเลยเท้าด้วย หรือว่าหัวเนี่ยหุบเข้าไปเลยนะครับ
หนูกลัวกิ้งกือเพื่อนชอบเอากิ้งกือที่คน
หรือเป็น อึ่งอ่างนะครับพองตัวเมื่อได้รับการสัมผัส อึ่งอ่างรู้จักอึ่งอ่างไหมครับเวลาสัมผัสเนี่ยเขาก็จะ เหมือนเบ่งพลังจะปล่อยพลังใส่เราเนาะเมื่อเราสัมผัสนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมอื่นๆของสัตว์ที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับเช่นกระต่ายตกใจ กระโดดหนีเมื่อได้ยินเสียงดังสุนัขกินอาหารเมื่อหิวเป็นต้นนะครับ
คุณโคเทครับผมเคยเจอแมงมวยด้วย
แมงมวยด้วยยังไงแมงมวย อ๋อแมงมวย เอามาเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวเตรียมสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะครับ
มีเยอะ
วิทยาศาสตร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ผมขอดูข้างบนโทรศัพท์ก่อนนะ
27
วันศุกร์ที่
ครับ
17 กันยายน
โอ้โหวันศุกร์ที่
พ.ศ.
7 วันที่ 17ครับ
2564 ค่ะ
17โอเคเดี๋ยวขึ้นวันที่ก่อนเลย
เพิ่งดูข้างบนโทรศัพท์มาครับ
ครับ วันศุกร์ ที่ 17นะครับเดือนกันยายน
ครูครับวันนี้ผมไปเขียนพอไหมอะครับพอดี ผมเหลือแค่นิดหน่อยอะครับสมุด
โอเคครับ เขียนจะหมดเลยเหรอรวมมิตรหรือเปล่ารวมวิชาอื่นด้วยเปล่า
ครับผมเหลือแค่นิด เอาครับอันนี้คือผม
วิทยาศาสตร์อย่างเดียวใช่ไหม
ผมที่จริงผมซื้อเล่มใหม่มาแล้วครับแต่แม่ผมเอาเล่มเก่ามาให้เฉยๆครับ
โอเคเดี๋ยวให้เราเขียนหัวข้อที่1ที่พูดไปเมื่อกี้
มันจะพอไหมอะครับ
คุณครูคะสมุดวิทยาศาสตร์เหลืออีก2หน้าค่ะ
โอ้ เขียนได้เลย การตอบสนอง
ครูเทพครับผมใช้สมุดวิทยาศาสตร์เล่มใหม่
เมื่อ ได้ครับ เมื่อได้รับ
ผมแม่ผมเลยเพื่อนผมเอาเล่มใหม่มา
แสง
แม่ผมเอาเล่มเก่ามาเฉยเลยครับ
เป็นสิ่งเร้า หัวข้อที่1ที่บอกเมื่อกี้ว่าการตอบสนองเมื่อได้รับแสงเป็นสิ่งเร้า ก็อย่างเช่น
ครับถ้าคุณครูถ้ามันไม่พอผมก็ต้องมาต่อยหน้าบอกผมเลยครับ
ที่บอกนะครับคือไก่ขัน บอกเวลาตอนเช้า ในตอนเช้า มีอะไรครับ เมื่อเห็นแสงแล้วเกิดเป็นสิ่งเร้า 2 นกบินกลับรังในเวลาเย็น นก บินกลับรัง ในเวลาเย็น ต่อไปหัวข้อที่2 การตอบสนอง การตอบสนอง เมื่อได้รับอุณหภูมิ เช่น อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับสุนัขระบายความร้อน
ครับผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่ป.1ครับ
อืม โดยการ
ครับ ครับครูให้ทำอะไรเหรอครับหรือว่าให้เขียนลงไปเลยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ให้จดลงในสมุดเลย
คุณครูคะหมาหนูตัวเตี้ยมากเลยค่ะ
เหรอ
เขาเรียกว่า สุนัขพันธุ์ขาสั้นไม่แต่ตัวใหญ่หมาหนูชื่อเมษา นี่ค่ะ
อ๋อ เลี้ยงสุนัขด้วย ตัวเล็กนิดเดียวเอง สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย เพื่อนเลี้
ไม่
ยงสุนัขด้วย
ค่ะ
เราว่ามันเหมือนปอมปอม
ข้อที่สองแล้ว
และปิดไมค์ด้วย
เอาปิดไมค์ด้วย เสียงมันแทรกเข้ามาครับ
อะไร ไม่
ไม่ด้วย
และหัวข้อที่3การตอบสนองเมื่อได้รับน้ำเป็นสิ่งเร้า เช่น ไส้เดือน เคลื่อนที่ เข้าหาความชื้น
คุณครูขอข้อที่สามคุณครูเขียนว่าเช่นไส้เดือนดินเคลื่อนเข้าที่เข้าหาความรื่นใช่ไหมคะ
ไส้เดือนดินเคลื่อนที่เข้าหาความชื้น ไส้เดือนดินเคลื่อนที่เข้าหาความชื้น
มีสามข้อครับ
อะไรนะครับ
มีสามข้อเหรอครับ
มีทั้งหมดอยู่4ข้อ เดี๋ยวแถมอีก
อะไรนะครับ
ข้อหนึ่งนะครับ มี4ข้อ
ตัวใหญ่มากเลย
ผมเพิ่งถึงหัวข้อที่
มีทั้งหมดกี่ข้อเหรอครับ
เองครับ
โอเค
ครับมีกี่ข้อเหรอครับ
มี4ข้อครับ
ข้อสอง
ครับ
สี่ข้อผมน่าจะไม่พอนะครับ
หืม ไม่พอ ไม่พอยังไงครับ ไม่พอเราขึ้นบรรทัดใหม่เลย
ก็ผมเหลือหน้าสุดท้ายแล้วครับ
ขึ้นบรรทัดใหม่เลย
เหลือ
สมุดหมดเล่มไหมเหรอ
ใช่ครับบอกแม่ผมเอาเล่มใหม่มาครับ
โอ้โห มี4หัวข้อการตอบสนองเมื่อได้รับ การสัมผัส
ผมหยิบผิดครับ
การสัมผัส เป็นสิ่งเร้า เช่น กิ้งกือนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเราสัมผัสแล้วเขาก็จะมีการขดตัว เช่น กิ้งกือ
กิ้งก่าค่ะ
<laughs> กิ้งกือกิ้งก่าได้หมดเดี๋ยวคนบอกว่าจะเอากิ้งก่าด้วยใช่ไหม กิ้งกือขดตัว เมื่อถูกสัมผัส เมื่อถูก สัมผัส แถมให้เพื่อนอีก เพื่อนบอกว่าอะไรนะ กิ้งก่า เปลี่ยนสี
เมื่ออยู่บนต้นไม้
ไม่ แหวกแหวกแหวก
ตาม ต้นไม้
หรือสิ่งตางๆรอบตัว
กิ้งก่าเปลี่ยนสี่ตามต้นไม้ อะไรอีก เต่าหด แถมให้นะครับ เต่าหดหัว เข้าในกระดอง
คุณครูคะ ถ้าบางคนไม่รู้จักเต่าแล้วเขาก็ไปหยิบเต่าแล้วก็คิดว่าเป็นก้อนหินเพราะว่าเต่าเอาหัวไว้ใน
อ๋อ เพราะว่าเขาเก็บขาเก็บสีเก็บขาเก็บ
กระดองแล้วเขาก็คิดว่า ก้อนหิน
เหมือนก้อนหินเลยใช่ไหม
เขาก็เอาเต่าไปเล่น
อ๋อ โห เวลาเขา เต่างาบมือนี่อันตรายนะครับ ถ้าฟ้าไม่ผ่าหรือเสียงไม่ดังเขาไม่ปล่อยนะ เต่าอ่ะ ร้ายกาจนะครับเต่า โอ้ยนี่
เต่ากัดนิ้วขาดได้นะ
มีใครเคยโดนกัดไหม
หนูไม่เคยค่ะ
ใจไม่เคยโดนหมากัดหนูกัด
หนูจับ ค่ะ
หรอ
จระเข้กินเต่าแล้วเต่าไม่ตายเพราะ
หนูเคยโดนหมากัดที่ตูด
จระ กระดอง
เคยโดนหมากัดที่วัดลุมสองตัวเลยครับ
<laughs> โอเค มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อ
ลุม 2 ต่อ2ครับ
นะครับ 4 ข้อ น่าจะทันแหละ เดี๋ยวตั้ง 10-20 นาทีนะครับ น่าจะทันเนาะ
ผมโดนหมาเห่าดังแม่งโอ้โหคนอื่นร้องหมดเลย
สุเทพครับผมถึงหัวข้อที่สาม
ไวมากเลย ให้เสร็จนะครับ
ผมไปหัวข้อที่สี่แล้วครับ
เปรมถึงข้อไหนแล้ว สมุดหมดเล่มแล้วเปรมบอก
น่าจะไม่โดนนะครับเนี่ย
คุณครูคะหนูเขียนข้อหนึ่งเสร็จแล้ว